สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ WalkAround นะครับ โครงการนี้เป็นโครงการ House 155 นะครับ EP ที่2นะครับที่จาก EP ที่ 1 ที่เราพาไปชมในส่วนของชั้น 1 กันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้รับชมใน EP ที่1นะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะครับสำหรับ EP นี้ก็จะเป็นชั้นที่2นะครับผมสามารถติดตามรับชมกันได้เลยครับ
นะครับก็กลับมาสู่ตรงโถงบันไดที่เราอธิบายไว้ตอนต้นนะครับนี่ครับก็เป็นโถงบันไดนะครับที่ขึ้นไปสู่ชั้น2นะครับด้านขวาก็เป็นราวจับไม้นะครับค่อนข้างสบายเลยนะครับตรงนี้เนี่ยผนังที่มันเป็นโถงขึ้นไปตรงถึงชั้น2นะครับเราก็ทำเป็น pattern นะครับเนี่ยครับตีร่องนะครับตามที่เห็นเลยนะครับด้านบนก็มีการซ่อนไฟนะครับให้แสงบรรยากาศประมาณนึงนะไม่ได้แบบเน้นสว่างอะไรมากมายนะครับ ก็ชั้น2นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับว่าพื้นที่ที่เราทำเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม สำหรับชั้น2นะครับเดี๋ยวผมอธิบายพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับพอเราเข้ามาเนี่ยจะมีประตูอยู่2บานนะครับ ตรงนี้คือประตูที่เป็นห้อง laundry นะครับเป็นโซนซักล้างของลูกค้านะครับเดี๋ยวเรามาอธิบายตอนปลายคลิปอีกทีนึงนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นห้องน้ำนะครับที่ไว้ใช้ตรงโถนะครับทีนี้ตรงนี้ที่เห็นกว้างๆอย่างเงี้ย แผนในอนาคตนะครับที่เป็นตรงนี้จะเป็นพื้นที่ extension นะครับก็คือเผื่อไว้สำหรับ เวลาเรากั้นห้องได้นะครับที่แผนไว้คือจะกั้นห้องตั้งแต่แนวนี้เลยครับตั้งแต่ประตูนะครับเท่ากับว่าตรงนี้สามารถทำมาห้องนอนใน อีกเป็นอีกห้องหนึ่งได้นะครับในอนาคตนะครับแล้วก็มีห้องน้ำในตัวได้นะครับแต่ว่าตรงนี้เราใช้เป็นพื้นที่เหมือนอเนกประสงค์ไปก่อนนะครับอาจจะเป็นห้องออกกำลังกายนะครับเป็นพื้นที่สันทนาการในส่วนนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็จะเห็นประตูบานนี้นะครับเป็นห้องนอนลูกนะครับแต่ตอนนี้ข้างในก็ยังไม่ได้มีการ วางตำแหน่งเฟอร์นิเจอร์อะไรขนาดนั้นแต่ว่าเรามีการออกแบบ layout ไว้แล้วนะครับแล้วก็มีการทำห้องน้ำรองรับไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราพามาชมพื้นที่ถัดไปนะครับตรงนี้ก็เป็นโถงทางเดินที่จะเข้าสู่ห้องนอนนะครับตรงนี้ที่เห็นเนี่ยก็คือพื้นที่ที่เป็น double volume ที่เชื่อมมาตั้งแต่ชั้น1นะครับที่เป็นโถงห้องนั่งเล่นนะครับก็ทะลุขึ้นมาสู่ถึงตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีงานผนังตกแต่งที่เป็นลายหินนะครับกับกระจกสีดำเนี่ยที่เชื่อมขึ้นมานะครับผมตอนนี้ก็ลงเป็นโคมไฟตกแต่งไว้นะครับก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ สำหรับพื้นที่ก่อนที่จะเข้าห้องนอนครับ สังเกตได้นะครับ ตรงนี้เราจะลงไว้เป็นตำแหน่งเป็นหิ้งพระนะครับ ก็งานออกแบบค่อนข้างแบบ modern เลยนะครับ ตัวพระประธานนะครับก็ไม่ได้เน้นพระประธานที่ใหญ่มากนะครับ ก็เน้นประมาณนึงนะครับ แล้วก็เน้น feature ด้านหลังที่เป็นหินอ่อนนะครับ แล้วก็มีการซ่อนไฟรอบนะครับ ตัวงาน top เนี่ยใช้เป็นหินทั้งหมดเลยนะครับ เป็นหินสีขาวนะครับแล้วก็มีการตัดปาดโค้งนะครับ ด้านที่ขอบนะครับ แล้วก็ลบคมนะครับที่ขอบหมดเลยนะครับ งานออกแบบก็ค่อนข้าง modern เลยนะครับ มีการซ่อนไฟด้านล่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยที่เห็นนะครับก็ เป็นลิ้นชักนะครับ สามารถดึงนะครับ เก็บของอุปกรณ์ที่เราใช้ได้นะครับ หรือว่าจะเก็บเป็น พระเครื่องนะครับ ใส่เป็นถาดเข้ามาด้านล่างก็ได้เช่นกันนะครับผมสำหรับพื้นที่ต่อไปก็จะเป็นห้องนอนนะครับ สำหรับห้องนอน master นะครับ ห้องนี้เนี่ย ก็เข้ามาเนี่ยครับมันจะมีแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือส่วนที่เป็นส่วนพักผ่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยด้วยความที่ตอนแรกแต่เดิมเนี่ยตั้งใจจะให้เป็นประตูกั้นแยกนะครับ แต่ว่าก็ด้วยความที่ว่าพื้นที่มันไม่ได้เยอะมาก ก็ไม่จำเป็นต้องกั้นแอร์อะไรขนาดนั้นนะครับ ทีนี้เราก็เลยทำเป็นซุ้มนะครับ แยกเป็นสัดส่วนนะครับ ก็มีการตกแต่งด้วย decorate ให้สวยงามนะครับ ใช้เป็น pattern สีดำนะครับ แล้วก็ groove สีดำเช่นเดียวกันนะครับ พอเข้ามานะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงส่วนหัวเตียงก่อน ตรงนี้เนี่ยพื้นที่เนี่ยพอเข้ามาเนี่ยเราไม่ได้เน้นโทนที่มันแบบสว่างมากจนเกินไปนะครับ หรือมืดจนเกินไปนะครับ ก็เน้นโทนที่มันพักผ่อนสบายๆนะครับ อย่างตรงส่วนนี้เนี่ย หัวเตียงนะครับ เราจะใช้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็เลือกเตียงมาที่มีความสูงที่ไม่สูงมากนะครับทำให้ดีไซน์หัวเตียงเนี่ยก็ยังเชื่อมกันต่อหมดเลยนะครับ ตรงนี้ด้านบนที่เห็นนะครับที่เป็นกระจกเงาสีดำนะครับ เราก็จะลิงก์นะครับเป็น pattern ผนังนะครับ เชื่อมกันมานะทั้งสองฝั่งนะครับ เป็นผนังตัดไปจนถึงหัวเตียงนะครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้ด้านข้างนะครับ ซ้ายขวานะที่เป็นระแนงสีดำเนี่ยเรามีการซ่อนไฟอ่านหนังสือที่หัวเตียงไว้ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถเปิดปิดเป็น two way ได้2ฝั่งนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดไฟข้างบนนะครับ จะไปเข้าห้องน้ำหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะที่เราไม่ต้องการให้มันสว่างมาก หรือรบกวนคนข้างๆนะครับ ก็สามารถเปิดไฟที่หัวเตียงตรงนี้ได้นะครับสำหรับตรง headboard ที่เชื่อมไปจนถึงด้านบนสุดนะครับ ตรงนี้เราใช้เป็นผ้าบุหนังเทียมสีเทาๆนะครับ แล้วก็ตัดด้วย groove อลูมิเนียมนะครับ สีทองนะครับก็เล่น pattern โดยรอบนะครับ ตัว groove เนี่ยก็จะเน้นสเกลที่ใหญ่หน่อยนะครับ เห็นเป็นร่องนะครับ ชัดเจนนะครับ ขึ้นไปด้านบนนะครับ สำหรับถัดมานะครับ ตรงนี้เนี่ยด้วยความที่ทาง Master Texture นะครับ มีการออกแบบให้เป็น corner เป็นมุมกระจกไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เลยทำเป็นเหมือนพื้นที่เป็นเรียกว่า bay window นะครับ สามารถมานั่งเล่นชิลๆตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ลูกค้ามีน้องแล้วนะครับ ก็สามารถแบบพาน้องมานั่งชมวิวตรงนี้ได้นะครับ ก็เป็นพื้นที่วิวที่เมื่อกี้เราบอกว่ามันเชื่อมกันตั้งแต่ที่ชั้น1นะครับ เป็นห้องนั่งเล่นนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเห็นวิวที่เป็นต้นไม้สวยๆอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เราก็ลงเป็นเบาะนุ่มไว้นะครับ สามารถ มานั่งแบบพักผ่อนนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันลึกมากนะครับ จริงๆจะนอนตรงนี้ก็ยังได้เลยนะครับ อนาคตเนี่ยจะเอาให้น้องมานอนตรงนี้นะครับ ก็สบายๆเลยครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างเหลือเฟือนะครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับ ถัดมานะครับ พื้นที่ตรงส่วนนี้นะครับที่เป็นส่วนปลายเตียงนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่เป็นลงเป็นตู้ทีวีนะครับ ตรงนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าห้องนอนเนี่ยเราไม่ได้อยากให้มีการเก็บของอะไรเยอะแยะนะครับ เพราะฉะนั้นผนังที่เป็นผนังตกแต่งทีวีนะครับ เราก็เลยใช้เป็นผนังที่เรียบที่สุดนะครับ ก็จะตกแต่งเป็นลายหินนะครับ แต่ว่าเป็นการปู pattern นะครับ ให้มันมีการสับหว่างนะครับ แล้วก็เล่น pattern 2 pattern นะครับนี่ครับให้มันเหลื่อมกันนะครับ จะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ แล้วก็เชื่อมกันไปเลยนะครับ ซ้ายขวานะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีทำเป็นเหมือนตู้เก็บของเก็บสายไฟนะครับ เก็บโมเด็มอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราไม่ต้องการให้รกนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ให้เตี้ยที่สุดนะครับ ไม่ได้บดบังสายตานะครับ แล้วก็ทีวีเนี่ยก็จะติดตรงกลางพอดีเลยนะครับ แล้วก็มีการเจาะนะครับ ลงปลั๊กอะไรไว้หมดแล้วนะครับ ก็เวลานอนเนี่ยก็สามารถดูทีวีได้สบายๆนะครับ ไม่เกะกะนะครับ ห้องเนี่ยโดยรวมอย่างที่บอกนะครับ ก็จะเน้นโทนแบบสบายๆนะครับ ไม่ได้ดูอึดอัดมากนะครับ สำหรับพื้นที่ถัดไปนะครับ ตรงนี้ก็คือจุดที่เราเข้ามาตรงประตูนะครับ ด้านซ้ายนี้นะครับ เข้ามาเนี่ยซ้ายมือก็จะเป็นห้องนอนครับ ขวามือก็คือเป็นพื้นที่ที่เราจะเข้าไปสู่ห้องแต่งตัวนะครับ แล้วก็ห้องน้ำ master นะครับ ตรงนี้เนี่ยก่อนที่จะเข้าห้องแต่งตัวนะครับ จะสังเกตได้ว่าด้วยแต่เดิมเนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันจะมีเสาโผล่มาชะลูดไปถึงข้างบนเลยครับ แล้วก็มีหน้าต่างนะครับที่ต้องการให้ใช้เผื่อระบายอากาศได้นะครับ ทีนี้ งานออกแบบของตู้ที่เรามาแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ ก็อยากให้มันเป็นตู้ที่สามารถโชว์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เชื่อมให้รู้สึกว่าตรงนี้มันไม่ได้มีเสาเด่นอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็มีการเชื่อมดีไซน์นะครับ ให้สามารถเปิดหน้าต่างได้อีกด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างแน่นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมอาจจะอธิบายเป็นฟังก์ชันไปก่อนนะครับในตรงนี้ ที่เห็นเนี่ยก็คือสามารถโชว์ของได้นะครับ แล้วก็มีการซ่อนไฟนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็เป็นตู้ขนาดใหญ่เก็บของได้อีกนะครับ สำหรับด้านในนะครับ ตรงนี้เนี่ย ก็จะทำเป็นตู้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถเก็บของนะครับ เก็บ อุปกรณ์ชุดเครื่องนอนก็สามารถอยู่ในนี้ได้นะครับ ทีเนี้ย ด้านในนะครับมันจะเป็นพื้นที่ขยักนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ยังอยากจะให้มันเป็นพื้นที่เก็บของได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังสามารถเปิดหน้าต่างได้ด้วยอย่างที่แจ้งนะครับ ทีเนี้ยตรงเนี้ยเราก็เลยออกแบบชั้นนะครับให้เป็นตัว U เล็กๆนะครับ คือพื้นที่มันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่สามารถ ใช้งานได้นะครับ เอามือเอื้อมเข้าไปนะครับ หยิบของวางของตกแต่งได้นะครับ แล้วก็ ด้านล่างนะครับเนี่ยครับ ก็ทำเป็นตู้เก็บของได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็มีการซ่อนไฟนะครับ แล้วก็สามารถพอจะเอื้อมเปิดหน้าต่างนะครับ ได้อยู่นะครับเนี่ยครับนี่เป็นมุ้งลวดครับนะสามารถเปิดเพื่อให้ระบายอากาศได้นะครับผม สุดท้ายก็คือห้องแต่งตัวนะครับสำหรับห้องนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับสำหรับห้องนี้นะครับก็คือห้องแต่งตัวนะครับที่อยู่เชื่อมกับห้องนอนนะครับ แล้วก็ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำนะครับผมทีเนี้ยห้องแต่งตัวห้องนี้นะครับที่เราออกแบบไว้นะครับ คือเราต้องการให้พื้นที่ตรงนี้มันเหมือนเป็นห้องปิดนะครับ ทีเนี้ยพวกหน้าบานตู้ก็จะไม่มีนะครับ ก็จะปล่อยโล่งเลยครับ ก็สามารถแขวนแล้วก็เลือกชุดได้เต็มที่เลยนะครับ ตรงกลางเนี่ยก็วางเป็น island นะครับ สามารถเอา prop เอาของสวยๆงามๆนะครับ มาลงได้นะครับ ด้านบนเนี่ยเราลงเป็นกระจกไว้นะครับ แล้วก็สามารถนะครับดึงออกมาได้นะครับ ด้านล่างก็มีลิ้นชัก ก็เก็บของได้ค่อนข้างเยอะแยะเลยนะครับผม ส่วนทางด้านฟังก์ชันขวามือนี้นะครับ ก็จะมีราวแขวนอยู่ด้านบนนะครับ ด้านบนก็ซ่อนไฟนะครับ เก็บของได้นะครับ ตรงเนี้ยที่เราทำมานะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ด้านบนทั้งหมดนะครับที่เป็น top นะครับ จะเป็นกระจกใสหมดเลยนะครับ จะได้มองเห็นสิ่งของที่อยู่ด้านล่างในสำหรับลิ้นชักที่เป็นลิ้นชักถาดแรกนะครับ ถาดต่อๆไปนะครับ ก็สามารถเก็บผ้าพับได้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นลิ้นชักเต็มนะครับ ค่อนข้างลึกนะครับ สำหรับมุมตู้ตรงนี้นะครับ เราก็จะให้เป็นที่แขวนกางเกงนะครับ ก็เป็นราว ไปจนถึงด้านในสุดเลยนะครับ ด้านบนก็เป็นราวแขวนเหมือนกันนะครับผม นะครับสำหรับพื้นที่ถัดมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะแบ่งสำหรับเป็นแขวนชุดเดรสได้นะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็มีแบ่งเป็นราวแขวนกางเกงได้อีกเช่นกันนะครับ แล้วก็ด้านบนก็เป็นราวแขวนเสื้อเชื่อมกันต่อหมดเลยนะครับผม ดีไซน์ตรงโทนสำหรับห้องนี้ก็จะเป็นโทนสีเทานะครับ แล้วก็เทาเนี่ยมันจะเป็นเทาที่ติดอมน้ำตาลนิดนึงครับ แล้วก็พอโดนแสงเนี่ยมันก็จะได้แสงที่ค่อนข้างหรูหน่อยนะครับ เป็นแบบสี warm ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัดด้วยไม้สีดำนะครับ เป็นบางส่วนนะครับผม สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ จะเป็นมุมสำหรับ เรียกว่าเป็นพื้นที่สำหรับแต่งหน้านะครับ แล้วก็จะมีกระจกเงานะครับ ด้านหลังกระจกเงาเนี่ยจะมีหน้าต่างด้วยครับ แล้วก็สามารถเลื่อนนะครับทำเป็นเวลาเราต้องการให้มี นะครับ แสงธรรมชาติเข้ามานะครับ ก็สามารถเลื่อนเปิดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เวลาเราที่ไม่ได้ใช้นะครับ ก็สามารถเลื่อนปิดได้นะครับ ตรงนี้เราก็ทำเป็นเหมือน ขอเกี่ยวเล็ก ๆ นะครับสำหรับเปิดได้นะครับ แล้วก็มีลงตำแหน่งปลั๊กไว้ให้นะครับสำหรับตรงส่วนนี้เนี่ยก็ทำเป็นชั้นนะครับ สามารถเก็บน้ำหอม เก็บของใช้บ่อยๆได้นะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นลิ้นชักนะครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับ คือด้วยความที่ว่าตรงนี้มันจะเป็นชาร์ปนะครับ แล้วก็เก็บงานระบบอยู่แล้วนะครับ เป็นเหมือนผนัง เป็นผนังที่แบบทึบธรรมดานะครับ เราก็เลยเอากระจกเงานะครับ มาติดเต็มบานเลยนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราแต่งตัวนะครับ ก็สามารถเห็นได้เต็มตัวเลยนะครับผม สำหรับ ห้องถัดไปที่อยู่ในห้องแต่งตัวนะครับ ก็คือห้องน้ำ master นะครับที่เราบอกนะครับ ตรงนี้เราก็ทำเป็นประตูบานเลื่อนไว้นะครับ ก็ทำเป็นลายไม้นะครับ จะได้ลิงก์กันนะครับ เมื่อเปิดเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ เข้ามาถึงเนี่ยตรงกลางเนี่ย จะลงเป็นอ่างอาบน้ำนะครับไซส์ขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นหน้าต่างครับสามารถ take view ได้นะครับ แล้วก็เราทำเป็นระแนงนะครับกรองแสงแล้วก็กรอง การมองเห็นจากอาคารด้านข้างนะครับ ก็ค่อนข้างมี privacy พอสมควรนะครับ นอกจากนั้นก็สามารถปิดผ้าม่านที่เป็น roller ลงมาได้ด้วยเช่นกันนะครับ พื้นที่ที่ต่อกันมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่อ่างล้างมือนะครับแบบ His and Her นะครับ ก็ลง accessory นะให้เป็นสีดำหมดเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็ทำเป็นตู้นะครับ สีดำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตู้นะครับ เก็บของได้นะครับก็มีพวกของที่เราสต็อกสำหรับห้องน้ำก็มาไว้ตรงนี้ได้นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ตัวกระจกที่ลูกค้าใช้นะครับ ก็จะใช้เป็นกระจกชนิดแบนเลยนะครับ แล้วก็ติดเข้ากับที่ผนังนะครับ ค่อนข้างเรียบเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีฟังก์ชันที่เป็นตู้เก็บของอะไรนะครับ เพราะว่าเรามีตู้ด้านล่างแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เลยใช้เป็นกระจกไซส์ใหญ่เลยนะครับ สามารถมองเห็นแล้วมันจะได้ดูโปร่งมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผม แล้วก็ top เนี่ยก็สามารถวางของได้ด้วยเช่นกันนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ ตรงนี้เนี่ยที่ทาง master เขาวางแผนไว้นะครับ ก็ทำไว้ให้เป็นห้องอาบน้ำนะครับ เป็น shower box ขนาดใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นโถสุขภัณฑ์ลงไว้นะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าเวลาอาบน้ำเนี่ยก็ ใช้พื้นที่ได้เต็มเลยนะครับ นี่ครับ ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็สามารถมองเห็นโดยรอบได้ค่อนข้างสะดวกนะครับ มีหน้าต่างระบายอากาศด้านบนนะครับ แล้วก็เราทำเป็นแสงซ่อนไฟนะครับไลท์มาจากฝ้าเพดานข้างบนครับ ตรงส่วนที่เราอาบน้ำได้ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ ตรงพื้นก็เป็นพื้น ลายหินอ่อนชนิดเดียวกันครับ แต่เป็นผิวด้านนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมห้องสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปกันนะครับครับผมห้องสุดท้ายนะครับ ที่บอกไว้เมื่อกี้นะครับ ก็คือห้องซักล้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยทำเป็นบานเลื่อนนะครับ มาดูฟังก์ชันข้างในกันนะครับสำหรับห้องที่เป็น laundry นะครับ ห้องนี้ก็ฟังก์ชันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็เน้นซักผ้านะครับ แล้วก็อาจจะมีซักที่เป็นแบบใช้เป็นซักมือนะครับ มีอ่างล้างมือไว้ให้นะครับ ด้านบนนะครับ ก็ทำเป็นตู้เก็บของนะครับ จะเก็บพวกอุปกรณ์แฟบน้ำยาปรับผ้านุ่มหรืออะไรก็แล้วแต่นะที่เราใช้สำหรับการ ใช้งานทั่วไปนะครับก็จะมีส่วนที่เป็นส่วนทึบด้านบนด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็ติดเป็นกระเบื้องนะครับ20 x 20 เซนนะครับ ก็คือจะติดเป็นลาย pattern นะครับต่อกันนะครับ ตรงนี้ลงไว้เป็น top หินเทียมนะครับ สีขาวนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็ลงเป็นตู้นะครับ ก็เน้นดีไซน์ให้มันแบบสบายๆนะครับ ใช้งานได้แบบ ไม่เบื่อนะครับก็เป็น modern นะครับนี่ครับ ก็เก็บของได้นะครับ ตรงนี้ก็ เป็นก็เรียกว่าเก็บได้เต็มความจุนะครับ ตัวตู้นะครับก็ยกลอยจากพื้นนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราล้างพื้นทำความสะอาดก็สามารถเคลียร์ตรงนี้ได้นะครับ ไม่ได้มีน้ำเข้าไปอยู่ที่ตู้นะครับผม ครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวบ้านที่เราพามาชมกันนะครับ โครงการนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับ แล้วก็สนใจให้ทาง มาสเตอร์ออกแบบตัวงานสถาปัตย์นะครับ หรือทางผมออกแบบตัวงานตกแต่งภายในนะครับ ก็สามารถติดต่อได้เข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook นะครับ Instagram นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ลิงก์YouTube นะครับสำหรับของคลิปนี้ได้นะครับ แล้วก็โครงการต่อไปที่เราจะพาไปชมนะครับ ว่าจะเป็นโครงการไหนครับ ก็สามารถกดติดตามนะครับ กด Subscribe ที่ทาง YouTube ของเราได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามของทางเพจ Master Texture ด้วยนะครับผม
Master Texture อ่าฮะนะครับก็ฝากด้วยนะครับ Master Texture Architect and Design นะครับผมก็ใน Facebook ก็ไปดูผลงานกันได้ตั้งแต่ แรกๆเมื่อก่อนเลยจนถึงณปัจจุบันเราก็จะมีอัปเดตให้ตลอดนะครับมีเป็นแนว modern ซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็หากเพื่อนๆชอบสไตล์ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาพูดคุยแล้วก็ปรึกษากันก่อนได้นะครับอาจจะสร้างเลยหรือจะแบบอีกกี่ปีสร้างเนี่ยยินดีนะครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ได้เลยครับสวัสดีครับ